สวัสดีค่ะทุกคนช่วงนี้ที่ประเทศเกาหลีใต้นะคะฝนเริ่มโปรยลงมาแทบทุกวันแล้วนะคะเริ่มเข้าฤดูฝนแล้วค่ะบรรยากาศเย็นชุ่มฉ่ำแบบนี้นะคะถึงจะแฉะไปหน่อยนะคะแต่ก็มีเสน่ห์ในแบบของมันนะคะ วันนี้นะคะหมิวจะพาไปทำเครื่องเคียงอะไรไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะมาพบกับสะใภ้เกาหลีบ้านสวนยองจูนะคะวันนี้หมิวพามาเก็บพริกที่สวนไปทำเครื่องเคียงเกาหลีกันจ้า พริกที่หมิวเก็บนะคะเป็นพริกอ่อนนะคะแต่ถ้า เราปล่อยให้มันแบบว่าแก่ๆแบบนี้เนาะพริกแดงแบบนี้เราก็จะเอาไปทำพริกป่นเกาหลีค่ะ หรือเขาเรียกว่ากุชชูการูนะคะ ก็รอประมาณสัก เดือน8นู่นแหละค่ะเดือน8เดือน9มันถึงจะแก่เนาะหมิวก็นำพริกตัวนี้แหละค่ะที่มาทำเครื่องเคียงได้ ผลอ่อนๆของมันนะคะสามารถเอาไปจิ้มเทนจังกินได้เลยค่ะถ้าแก่แล้วก็เอามาทำพริกป่นแบบนี้เลยค่ะเอาไปตากแดดหรือเอาไปอบนะคะแล้วก็มาบดเป็นพริกป่นทำเครื่องเคียงได้ค่ะพริกเกาหลีนะคะไม่ค่อยเผ็ดมากนะคะ
ก็จะพามาทำเครื่องเคียงตัวนี้นะมันจะออกหวานๆนะคะ เหมือนเขาเรียกว่าอะไรหวานๆนะคะ อร่อยนะ มาทำเครื่องเคียงกับตัวนี้กันค่ะ หวานมาก อร่อย ปลาหวานหรือเปล่าปลาหวานบดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ ใส่แค่พริกแล้วก็ตัวนี้ มาเริ่มทำกันเลยค่ะ ใส่ซอสพริกลงไปนะคะ น้ำมันงาลงไป
ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามเป็นกำลังใจให้หมิวด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ว่าหมิวจะแจกสูตรเครื่องเคียงเกาหลีอะไรบ้างนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ